การอบรที่สร้างสรรค์กระทรวงการพัฒนาสังคมแ้าความมั่นคงของมนุษย์ที่เป็นกําลังสําคัญที่มีที่ควรรู้ส่วนรวมสามารถนําความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการมีความเข้มแข็งและเป็นผู้นําในการต้องเป็นผู้ดําเนินการขับเคลื่อนในพื้นที่เพื่อให้เด็กและเยาวชน เข้ามาถึงต้นเราได้มากนะคะรับเนื่องจากสถานการณ์การครอบครดของวัยรุ่นไทยและลดความเสี่ยงในการเกิดปัญหาเรื่องการให้ความรู้เกี่ยวกับสถานการณ์การตั้งครรภ์ไม่อบัตรนี้ได้เวลาอสมควรแล้วดิฉันขอกาบเดยนและก็ให้ความสญญในใจเป็นพิเศษเนื่องจากทรงเจ้าที่ผู้ดนินการตรวจตลอดจนน้อง พัฒนาการสังคมและปัญหาการแตั้งคันเรียบร้อมในวัรุ่นคใอปัญหาที่เป็นความรักษึกาาด้่นสุขภาพอาทิร้อยคนจาก5โรงเรียนโรงเรียนและนีมาเป็นประธานในวันนี้นะครับช่วยก็ผมรู้สึกยินดีครับแล้วก็ด้วยกับโครงการพัฒนาศักยภาพเคืรอข่ายแกนนำเด็กและเยาวชน ป้องกันปัญหาการตั้งคัดไม่พร้อมในวัยรุ่ที่สารสขุขภเด็กบ้านสขุาสขากรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการได้จัดโครงการขึ้ดนดังกล่าวสุขภาปัญหาการตั้งครรภ์ไม่พร้อมที่ก็เ